วันนี้ที่หลายคนรอคอย สิบ เมษายนได้ดูแถลงกันไปเมื่อสักครู่นี้แล้วรู้สึกยังไงกันบ้างค่ะ
ฮะ ก็เดี๋ยวคือจริงๆแถลงยังไม่เสร็จแต่เป็นช่วงตอบคำถามแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอสรุปสรุปให้ท่านผู้ชมแบบนี้ก็แล้วกันนะครับงบประมาณที่ถามกันตลอดเอามาจากไหนรอบนี้คือถ้าเกิดใช้คำว่ากู้ไหมเขาก็คงไม่ใช้เออแต่แต่คำว่าให้ธกสออกก่อนหลายคนก็ตั้งคำถามเหมือนกันเอาล่ะห้าแสนล้านเนี่ยมันจะมาจากงบปีหกแปดประมาณสักแสนห้าหมื่นกว่าล้านนะฮะอันนี้ไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าก็ไปอยู่ในงบประมาณปีหกแปดยังไม่ได้เริ่มทำอีกอันนึงก็คือเงินฮะที่มาจากหน่วยงานของรัฐตอนหลังท่านก็ใช้คำว่าธนาคารธกส
ค่ะ ไม่กู้ ค่ะ ธกสค่ะ
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ฮะอันนี้อีกแสนเจ็ดหมื่นสองพันกว่าล้านบาทก็จะดูแลประชาชนคือธกสเขาดูแลพวกเกษตรกรอยู่แล้วอันนี้ก็ดูแลไปสิบเจ็ดล้านคนแล้วก็งบปีหกเจ็ดอันนี้คงต้องไปแปลงบอีกทีหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันล้าน
ค่ะ อืม
ไอการใช้ตังค์บ้างอ่ะจะทำยังไงครับใช้ในอำเภอแล้วต้องเป็นร้านขนาดเล็ก
ค่ะ
ซึ่งไอ้ร้านขนาดเล็กเดี๋ยวรอกระทรวงพาณิชย์เขานิยามให้ว่าแค่ไหนถึงจะเรียกว่าเล็กนะครับใช้ได้หมดยกเว้นพวกออ่างอยู่ สองสาม อ
คือ
อบายมุข
และ
ออยน้ำมัน
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของอ่าใช่ฮะคือพวกนี้ใช้ไม่ได้นะท่านผู้ชมครับแล้วฮะถ้าเกิดสมมุติว่าจะ
ออนไลน์
ไปขึ้นเงินบ้างฝั่งคนขายหนึ่งคือถ้าท่านรับตังมาดิจิตอลวอลเล็ตสมมุติผมขายก๋วยเตี๋ยวแล้วกันผมขายไปได้เงินมาขึ้นเงินไม่ได้นะ
ค่ะ
ยังขึ้นไม่ได้เพราะต้องใช้สองรอบก่อน
ต้องรอ ค่ะ
สมมติผมขายก๋วยเตี๋ยวเสร็จไม่ได้แต่ผมเอาเงินเนี้ยไปซื้อเส้นหมี่ไปซื้อหมูไปซื้อผักอันเนี้ยไอคนขายหมี่ขายหมูขายผักให้ผมเนี่ยถึงจะเอาไปขึ้นเงินได้
ค่ะ
แต่มีเงื่อนไขอีกนะ รอบที่สองที่เขาไปซื้อเนี่ยเขาต้องอยู่ในระบบภาษีนะเขาต้องจ่ายภาษีถึงจะขึ้นเงินได้ไม่อย่างนั้นก็ขึ้นเงินไม่ได้เหมือนกันมันก็จะมีประเด็นอยู่สองสามเรื่องที่เมื่อกี้นักข่าวเขาก็ถามเนี่ยนะอย่างธกสต้องดูแลแสนเจ็ดหมื่นกว่าล้านบาทก็ถามฮะว่าเอ๊ะแล้วคือธกสใช้หมายถึงว่าธกสดูแลประชาชนที่อยู่ในในใน
อืม ค่ะ
เกษตรกรอะว่างั้นเถอะสิบเจ็ดล้านคนเนี่ย
ค่ะ
ต้องจ่ายเงินไปก่อนแสนเจ็ดหมื่นกว่าล้าน แล้วรัฐบาลต้องชดเชยตั้งชดเชยให้กับธกสไหมคือพูดง่ายๆจะจ่ายคืนเขาเมื่อไหร่จะต้องมีดอกเบี้ยหรือเปล่าท่านปลัดผมก็จะเป็นท่านปลัดที่เป็นท่านที่ตอบเนี่ยนะ
ค่ะ
ท่านก็บอกอ๋อเป็นไปตามกฎหมายเลยมาตรายี่สิบแปดนะอันนี้เป๊ะเลยแล้วธกสก็มีเงินพอสภาพคล่องพอคือคือผมฟังก็ยังงงๆใช่เงินนะพอแต่หมายถึงเมื่อไหร่รัฐจะจ่ายคืนธกสนี่ที่นักข่าวถามแล้วก็มีเรื่องประเด็นของ
ค่ะ
จี ดี พี อันนี้นักข่าวกรุงเทพธุรกิจเนี่ยแหละถามนะบอกว่า จี ดี พี จะโต หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ แต่อันนี้ท่านรัฐมนตรีช่วยจุลพันธ์บอกว่ามันคงไปโตได้ที่ปีหน้าเพราะว่า
ค่ะ
งบหกแปดมันเริ่มก็หนึ่งตุลาคมและแล้วกว่าจะชงกว่าจะใช้มันก็ปลายปีอ่ะ
อืม อืม
มันก็ไปปีหน้านี่แหละที่น่าจะโอเคนะฮะ
ค่ะ ค่ะดิฉันขออนุญาตเสริมนะคะก็จะมีอีกประเด็นหนึ่งว่าระบบที่ใช้คือระบบอะไรนะคะก็คือระบบที่บอกว่าก่อนหน้านี้บอกว่าเอ๊ะจะต้องอาจจะใช้เรื่องของแอปเป๋าตังหรือเปล่านะคะ
ฮะ
ท่านจุลพันธ์บอกว่า ดี อี จะเข้าไปดูแลเรื่องนี้แล้วจะทำเป็นซุปเปอร์แอปนะคะรองรับกับทุกๆธนาคารเลยแล้วก็บอกว่าจะทำด้วยความรอบคอบและโปร่งใส
อืม
เดี๋ยว ดี อี จะไปดูระบบหลังบ้านนะคะ
อืม
แล้วก็นายกรัฐมนตรีก็ถูกนักข่าวถามเหมือนกันนะคะ บอกว่าเอ๊ะแบบนี้มันผิดวัตถุประสงค์ไหมคือก่อนหน้านี้เนี่ยที่รัฐบาลเองเนี่ยตั้งใจว่าจะทำดิจิทัลวอลเล็ตแล้วก็มีเป้าค่อนข้างชัดเจนเลยต้องแจกภายในเวลานี้เวลานี้เวลานี้
ฮะ ฮะ
พอมาเป็นแบบนี้แล้วถือว่าผิดความตั้งใจหรือไม่
อืม
นายกรัฐมนตรีบอกว่าคือมันเป็นเรื่องที่ต้องรับฟังความคิดเห็นจากทุกฝ่ายอย่างรอบคอบ ดังนั้นก็ทุกอย่างที่มีมติมาก็คือผ่านความเห็นจากหลายฝ่ายมาแล้ว เพราะฉะนั้น
ครับ
เงินจะถึงมือประชาชนได้ในช่วงปลายปีนะคะ
เอ๊ะแล้วคือคือผ่านความเห็นจากหลายฝ่าย <coughs> ผ่านผู้ว่าแบงค์ชาติหรือยัง
คือมีตัวแทนมาค่ะ
<laughs> คือผู้ว่าแบงค์ชาตินี่สองรอบที่ประชุมชุดใหญ่นะฮะท่านไม่ได้เข้าแต่วันนี้คือรอบที่แล้วนายกก็ถามนะ
มีตัวแทนมา ค่ะ
เอ่อท่านรองผู้ว่าก็บอกว่าน่าจะฝ่ายความมั่นคงที่ตอบรอบที่แล้วท่านก็บอกว่าอ๋อท่านผู้ว่าติดภารกิจอ่าน่าจะไปต่างประเทศถ้าผมพอจะไม่ผิดถ้าผิดขออภัยแต่รอบนี้คือท่านก็ไม่มาแต่ก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้ประชุมกนง.อันนี้ก็เรื่องใหญ่เหมือนกันนะฮะก็รอลุ้นแล้วกันท่านผู้ชมดิจิตอลวอลเล็ตมาแล้วรอลุ้นว่าดอกเบี้ยจะลดไหมถ้าลดนะโอ้สองเด้งฮะไม่รู้ว่าจะเด้งแล้วมันจะไปมีผลกับเศรษฐกิจมากน้อยแค่ไหนเพราะอย่าลืมนะถ้าถ้าดูในแง่ของที่รัฐบาลเองก็พูดหรือว่าหลายฝ่ายก็พูดหนึ่งถ้าดิจิทัลวอลเล็ตมาจะมาช่วงไตรมาสสุดท้าย
ติด อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก็คือตุลาคมถึงธันวาคมยังไม่รู้ช่วงแบบชัดๆนะนะ สองก็คือถ้าถ้าสมมุติเลยผมใช้คำว่าสมมุติเลยนะลดดอกเบี้ยวันนี้จริงๆ เอ่อนักเศรษฐศาสตร์บอกว่าลดดอกเบี้ยวันนี้มันจะไปมีผลกับขนาดเศรษฐกิจจริงๆปีหนึ่งอ่ะใช้เวลา
ค่ะ
เดือนนี้เดือนอะไรเมษายนก็แปลว่าถ้ามันมาพร้อมๆกันสักประมาณไตรมาสหนึ่งของปีหกแปดมกราคมกุมภามีนาแถวๆเนี้ยมันคงเป็นช่วงเวลาทองของเศรษฐกิจไทยถ้านะถ้าอีกทีหนึ่ง
อืม
ถ้าสองโครงการสองอย่างนี้มันทำแล้วมันประสบความสำเร็จจริงๆนะฮะ
ค่ะก็ต้องรอดูนะคะแต่ว่าถ้าถามว่าผู้ว่าแบงค์ชาติไม่มามีผลอะไรไหมคุณอ๋องเมื่อสักครู่นี้ท่านจุลพันธ์ออกมาบอกแล้ว
ฮะ ก็ ก็บอกแล้วไม่ไม่นะคือพูดง่ายๆพวกนี้เป็นเรื่องของหน่วยงาน
ค่ะ
เออถ้าถ้าหน่วยงานมาก็โอเคแล้วท่านก็บอกจริงหลายท่านก็ไม่ได้มาก็ก็ไม่แปลกหรอก
อ่านะคะก็ไม่น่าจะมีปัญหาค่ะเพราะว่าก็มีการส่งตัวแทนมาก็เป็นไปตามกฎหมายทุกอย่างเลยแต่ว่าในส่วนตัวบุคคลเนี่ยมันก็สามารถที่จะมองได้ว่าเอ๊ะการที่ผู้ว่าแบงค์ชาติไม่มาถึงสองรอบแต่นายกรัฐมนตรีเนี่ยถ้าเกิดว่าดูอวัจนภาษาที่ท่านนายกรัฐมนตรีสื่อสารออกมาแล้วก็
ครับ เออ ฮะ
ก็ท่านบอกว่าท่านไม่มา
เออ
เออก็ท่านไม่ติดธุระเออ
คือ อันนี้อันนี้ท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
<coughs> ไม่ได้พูดถึงเคสเนี่ยผมพูดถึงทั่วๆไปอะนะให้จับสังเกตดีๆฮะผมคุยกับผู้นำหลายหน่วยงานเขาบอกว่าถ้าถ้าปกติเป็นท่านรองไปเป็นอะไรไปแบบเนี้ยโดยที่เบอร์หนึ่งองค์กรไม่ค่อยจะไปเนี่ยเขาบอกให้จับสังเกตเลยทดไว้ในใจว่ามีดอกจันอยู่ในใจแน่ๆเออแต่อันนี้เขาบอกว่ามันมันมีเหตุผลจำเป็นประชุมกนง.ประชุมกนง.
ค่ะ เออแต่ว่าวันนี้ ใช่ใช่ก็สำคัญคุณอ๋องใช่ไหมกนง.วันนี้ก็จะมีผลออกมาก็จะได้รับรู้ว่าสรุปแล้วจะลดหรือจะไม่ลดอย่างไรนะคะก็ต้องรอติดตามกันอืมค่ะ
ฮะ ครับ